วันนี้ก็อยู่ช่องเอซังนะครับ
ออกมาแล้วเหรอพี่
ยังไม่ออกครับ เดี๋ยวผมกำลังทำคลิปอยู่นะแป๊บนึง
โอ้ดูเพลินเลยนะ
คุยไปก่อนเลย
ครับครับ
เดี๋ยวให้ช่างอ้วนคุย
ครับผมพี่ว่าไงครับ จะดูคันไหนคันนี้เหรอ
เดี๋ยวรอดูในวิดีโอได้นะ
ใช่ครับ
รอดูในวิดีโอได้
เดี๋ยวเอจะถ่ายวิดีโอด้วยนี่จะดูในคลิปก็ได้
เดี๋ยวจะพาดูรายละเอียดคันนี้นะครับ
มียัดโกโปรเลยเหรอ
มันบังคับครับ โทรทัศน์มันโทรศัพท์มันสั่นไง
ผมไม่เตือนนั่นน่ะ ไอขา
อันนี้ง่ายกว่าเล็กกระทัดรัด
โอ้เดี๋ยวมันคงง่าย
เนี่ยคันนี้เป็น ซีรีส์700เกียร์ออโต้ ZF 16 speed นะครับเป็นเขาเรียกอะไรอะ ท็อปสุดเลยนะรุ่นเนี้ย เดี๋ยวผมจะพาดูรายละเอียดนะ ได้แบบนี้ทั้งหมดเลยนะครับ เนี่ย อันนี้ก็ได้หมด นี่นะ เป็นกระทะอลูมิเนียมแท้เลย เครื่องเป็น E13 450
นี่รังแบต
ช่างอ้วนกำลังคุยกับลูกค้าอยู่ พวกนี้คือจะยิงทรายให้หมดนะครับ ยิงทรายให้หมด อันนี้เป็นถุงลมร่วมกับแหนบนะครับเนี่ยมันจะเป็นลักษณะอย่างเงี้ย ทุกคนเข้าใจไหมมันจะเป็นแหนบอย่างนี้นะ เป็นแหนบแล้วเป็นถุงลมข้างหลังนะครับ คู่เลยนะเนี่ย คล้ายๆมันจะเป็นแหนบอย่างเงี้ย แหนบมาอย่างนี้แล้วก็เป็นถุงลมนะ เนี่ยอันนี้ก็เหมือนกัน จะเป็นแหนบตรงนี้แล้วก็มาถุงลมตรงนี้ แต่เป็นสองเพลานะครับเนี่ยเป็นสองเพลา เนี่ย สวยจริงๆคันนี้สเปคเขาสุดแล้วครับ เครื่องนี่คือแห้งกริบเลย เป็น ZF 16 Speed นะครับ ก็ จะรับประกันให้ทั้งหมด อึ๊บ ดูดิ ยางอะไรเนี่ยเป็นเนียมอะ เป็นอลูมิเนียมนะ ก็ถ้าเก็บงานก็คือเขาจะขัดให้หมดแหละ เนียมข้างนอกข้างในนี่เป็นถุงลมร่วมเนี่ยนะ ท่อแคทอะไรก็ยังสมบูรณ์หมดเลย
เป็นแดง เนี่ยแดงแบบนี้ แต่มันไม่ได้ก่อนลงไปนะ
อันนี้น่าจะเป็นรถที่บริษัทเขานะเนี่ย
แต่ว่าเขาจะดีไซน์แล้วก็ทำเก็บตรงนี้ให้
ที่ขาย
ก็มีข้างหลังแค่นี้
ที่บริษัท
ใหม่อ่ะ
ที่ญี่ปุ่นนะเนี่ย
ยังไม่เป็นหลุมลงไป
กระทะ
ถ้าเป็นหลุมลงไป
พี่หาได้อยู่ว่าตอนนี้พี่เจอแต่ แต่กระทะจริง กระทะ เข้ามาเก่าญี่ปุ่นเข้ามาเก่าญี่ปุ่นราคา
เองก็ตายไม่ละเอียด
เป็นนวมดำอะไรเรียบร้อยหมดแล้วนะ เนี่ยที่ขายนะ
ของพี่ช่องไหนอ่ะ
เดี๋ยวผมบอก อันนี้ขายเท่าไหร่นะครับ
3
13นะครับ 1.3 ล้านนะครับไม่ใช่13 บาทนะ ไฟจะเป็นซีนอนเลยนะเนี่ยนี่ดูนะ โอ้ นี่มันจะเป็นหน้าจอมันจะเป็นแบบ ดิจิตอลนะครับเนี่ย อันนี้รอบเครื่อง ถ้าหัวลากมันจะมีอันนี้ด้วยนะครับเป็นดึง เบรกดึงลากลูกอ่ะ โอ้ ถ้าเก็บใหม่นี่คงจะสวยมากเลยนะ นี่นะ นี่ถอยนี่คือถอยหลังนะ นี่คือเกียร์ว่าง ถ้าเราดันไปเงี้ยเนี่ยคือเกียร์ดีนะครับ คือเกียร์ดีถ้าดัน แล้วก็อะไรวะเนี่ย อ๋อถ้าดันขึ้นไปเงี้ย เดี๋ยวผมอธิบายฟังสมมติเราอยู่เกียร์ว่างเนาะ ดันมาเนี่ยอันนี้คือเป็นดีตัวเนี้ยคือมันจะเข้าเอง แต่ถ้าเกิดเราขับไปเงี้ยเจอเนินเจออะไรเงี้ย เกียร์มันยังไม่เปลี่ยนเนี่ยเราดึงลงมาได้ถ้าดึงครั้งหนึ่ง มันจะขยับหนึ่งเกียร์ถ้าดึงแรงๆอย่างนี้ มันจะขยับทีละสอง นี่หนึ่งล็อก มันจะมีสองล็อก นี่ขยับทีละหนึ่ง ขยับทีละสองโอเค ถ้าเกียร์ถอยก็ดันมาเลย นี่เคียวเกียร์ว่างคลัตช์ไม่มีนะ นี่คลัตช์ไม่มีเดี๋ยวให้ดู เห็นไหม ไม่มีอะไรโบเบ๋ นี่มีเบรก คันเร่งเบรก โอ้สวยจริงคันเนี้ย ถือว่าไม่แพงนะครับ เพราะว่างานเก็บให้ใหม่หมดเลยนะ แล้วก็อะไรอ่ะ พวกเนี้ยจะยิงทรายให้หมด มันไม่ได้กินลึกอะไรนะครับมันแค่บางๆข้างนอกนะ โอ้โห หาสุดกว่านี้ก็ไม่มีแล้ว อันนี้มันจะเป็นรุ่นใหม่คือมันจะเป็นน็อตขันทั้งหมดแล้วนะน็อตขันทั้งหมดแล้ว ถ้ารุ่นเก่ามันจะเป็นแบบนี้นะครับ เนี่ยมันจะยิง รีเวทมาแบบนี้รุ่นเก่า อันนี้รุ่นใหม่คือขันน็อตหมดแล้ว เนี่ย เห็นไหม ถ้าขันน็อตหมดแล้วเนี่ยมันจะมี เขาเรียกอะไร ความแข็งแรง มันจะแข็งแรงกว่ายิง rivet เนี่ยฮะ ยึดพวกเนี้ย ข้างในไม่มีคลาสสิกไอ อันนี้สีดำนะไม่มีอะไรกินเลยนะเนี่ย มันไม่ได้มีอะไรกินเลยนะ อะไรเขาเรียกสนิมไม่กินนะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นตัวปรับถุงลมครับ โอ้โหอลูมิเนียมทั้งหมด ต้องใส่รถผมต้องมีแล้วมั้งอลูมิเนียมเนี่ย
ถ้าออกใหม่เขาจะใส่
ล้อเนี่ย
ล้อใส่ปากสองล้อแล้วก็ใส่เคมีสองเผา
นี่คันนี้ก็กำลังแปลงอยู่นะครับ
12 ล้อหัวลาก
เคมีสามเผาเป็น
นั่งใช่ไหม
กำลังแปลงหน้าครับ
ใช่ไม่ต้องเปลืองเพราะว่ายาวๆก็ไม่ใส่ได้เพราะมันจำกัดน้ำหนัก
โอเคครับคลิปนี้เราก็ฝากไว้แค่นี้นะครับ